คนที่เอ่อเป็นข้อยกเว้น เช่นไม่มีสมาร์ทโฟน
ค่ะ
หรือว่าเอ่อเป็นผู้ป่วยติดเตียงอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ย อันนี้ก็จะมีกระบวนการที่เขาจะเริ่มลงทะเบียนในวันที่ สิบหก กันยาหลังจากรอบแรกนี้จบไปก่อน
ก็จะเป็นสิบหก
อันนี้ประมาณสักล้านกว่าคน
ค่ะ สิบหก กันยาถึง สิบห้า ตุลาคม
ล้านกว่าคนล้านกว่าคนล้านกว่าคนล้านหรือสองล้านคนอาจจะมีผู้พิการด้วยอะไรด้วยผู้ป่วยติดเตียงอะไรด้วย
ค่ะ
มีทั้งที่มีสมาร์ทโฟนและไม่มีสมาร์ทโฟน นะ ก็อันเนี้ยเฉพาะกลุ่มนี้เนี่ยมันจะมีผมก็ถามเขาว่าเออถ้า ถ้าผู้ป่วยติดเตียงเขาไม่สะดวก
ค่ะ
เออ เขาต้องการอะไร ทางคนดูแลเขาบอกว่าโอ้ยแพมเพิร์สก็
อ่าใช
เอออะไรพวก่ นี้เรื่องเออเราไม่ได้คิดพวกนี้
หยูกยาทั้งหลายอุปกรณ์เพิ่มเติมทางการแพทย์
เอออะไรเนี่ยใช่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  เขาก็ผมก็เขาก็ถามผมอันนี้เขาถามผมอันนี้เขาถามผมบอกเออแล้วคนที่บ้านเขาเขาดูแลคุณพ่อคุณแม่อยู่
ค่ะ
เขาถามว่าแล้วทำยังไงล่ะ เออไม่มีโทรศัพท์เอยแล้วก็ไปซื้อของแบบ face to face ไม่ได้ผมบอกอัน
พบหน้าไม่ได้
เออมันไม่แตะอะไรกันไม่ได้เขาผมบอกว่าอันนี้ไม่ต้องห่วงนะเพราะเท่าที่ผมฟังมาจากทางกระทรวงการคลังที่เขาเป็นคนดำเนินการโครงการนี้เขาจะมีเป็นคล้ายๆกับว่าเป็น เป็นช่องทางพิเศษให้
ค่ะ
ที่จะอำนวยความสะดวกในกลุ่มนี้แล้วก็จะให้ทางองค์กรปกครองท้องถิ่นโดยเฉพาะในต่างจังหวัดเนี่ยมาเป็นคนประสานอาจจะเป็นผู้ใหญ่บ้านอาจจะเป็นอบตอบจอะไรพวกนี้คือจะมีลักษณะการดูแลอีกแบบหนึ่งไม่ต้องห่วง
ค่ะ